โอเคก็สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว Flip 4จริงๆมันก็ออกไป Flip ไกลละแต่อันนี้ผมซื้อแบบประหยัดประหยัดก็ซื้อรุ่นต่ำผมรู้สึกชอบอะ่ะ มันนุ่มลื่น มันมีหลายสีนะ มันจะพับเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็มีคำว่าซัมซุง เดี๋ยวให้ดู แล้วพอเปิดมามันก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้มีธีมให้โหลดฟรีด้วย โคตรแจ่มเลย การสแกนลายนิ้วมือก็คือตรงนี้นะ ตั้งค่าสแกนลายนิ้วมือได้ เห็นไหมเปิดมาแบบโคตรดีอะ่ะ ผมชอบมากเลย แต่ถ้าสมมุติว่าเราปิดเรามีการแจ้งเตือนเรากดปุ่มข้างๆเนี่ย มันจะขึ้น อันนี้ผมเลือกเป็นนาฬิกา เลือกเป็นตัวเลขก็ได้นะ สามารถดูวันที่ได้ นี่ แล้วก็อยากได้อะไรก็เพิ่มเอา คือดีอ่ะ ผมก็เลยเอามารีวิวสักหน่อย เผื่อใครสนใจแบบอยากใช้ ก็ พอมันเป็นรุ่นเก่ามันก็จะถูกกว่า เพราะว่าผมซื้อรุ่นใหม่ไม่ไหว 40,000 กว่าบาท ก็เลยอยากใช้นี้ เป็นไงครับ ดีมาก เสียงก็ดีนะ เดี๋ยวเปิด TikTok
ปัจจุบันกั
คุณผู้ชมครับเจ้าของบ้านหรือว่า
เสี ยงดีมากเลยอะแล้วแบบมันจอยาวอะมันจอยาวมากเลย แล้วเวลาเราจะถ่ายรูปใช่ปะ มันก็เลือกไซส์ได้นะว่าจะเอาขนาดไหน1:1 96ถ่ายสั้นถ่ายยาวได้หมดเลย ได้หมดจริงๆนะครับผม ใครที่สนใจก็ลองดูนะครับผม อันนี้ผมก็มารีวิวเฉยๆ คือแบบแม่งดี และอีกเรื่องหนึ่งเวลาแคปหน้าจออ่ะ มันต้องเป็นฝ่ามืองี้เว้ย แล้วก็ลากไปปุ๊บ มันถึงจะแคปหน้าจอเว้ย อันนี้เผื่อใครไม่รู้นะ คือแบบปกติผมจะเคาะ หรือไม่ก็ลูดลงอะไรก็แล้วแต่ที่มันกำหนดไว้อ่ะ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูแคปหน้าจอมันก็จะออกประมาณนี้ เห็นปะ มันก็จะบอกล่าสุด นี่ภาพหน้าจอ นี่นะครับผม แล้วก็เวลาโอนเงินก็มันก็จะขึ้นบัญชี โอเค อันนี้ก็คือ Flip 4ในเวอร์ชั่นที่ กางออกมาแล้ว อันนี้ผมยังไม่ได้ใส่เคสนะ ยังไม่ได้ใส่เคสเลย ใครชอบก็ไปลอง อันนี้ปุ่มเร่งเสียง มีกล้องหน้ากล้องหลัง นะครับผม โอเค ไปละ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมว่าจะทำอะไร ไปละ สวัสดีครับ